بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มี อีหม่านมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และวันอาคิเราะห์ที่รักทุกท่านนะครับการใช้ชีวิตในดุนยา ย่อมมีปัญหามาประสบมากมาย โดยเฉพาะยิ่งๆสิ่งที่เราไม่ปรารถนาสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เรารังเกียจ มันจะมาประสบกับเราสิ่งเหล่านั้นที่มาประสบกับเรามันไม่ใช่อื่นใด มันเป็นกระบวนการหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลา จะทดสอบบ่าวของพระองค์ เพื่อให้เราได้ ทำอิบาดะห์ประเภทนี้นะครับแล้วก็ได้สั่งสมกุศลผลบุญเอาไว้ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพแน่นอนนะครับ บางครั้งเนี่ยนักศึกษาที่จบใหม่มาจบมหาวิทยาลัยมานะครับไม่ว่าจะเป็น คณะอะไรก็ตามแต่ ส่วนมากแล้วเขาจะได้ทำงานใน งานที่มันไม่ตรงกับสายที่เขา เรียนมาหรือว่าที่เขาชอบ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็ต้องทำไง ต้องสบัดต้องอดทน แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งนักเรียนนักศึกษาที่จบมาจากต่างประเทศไม่จะเป็นประเทศอะไรก็ตามนะครับ เรียนมาในเชิงของวิชาการมากมาย นะครับ แต่เวลามาลงพื้นที่ปฏิบัติจริง โจทย์ที่อัลลอฮ์ให้ไว้นั้นแตกต่างกันบางคนก็เป็นนักวิชาการก็ไปตรงสาย ก็ไปได้เลยนะครับ เพราะทางถนัด แต่บางคนต้องถูกบังคับไปลงพื้นที่ทำงาน นะครับที่มันเป็นประเภทพัฒนา อุมมะห์นบี ซึ่ง อุมมะห์นบีในสถานที่แห่งนั้นในจุดตรงนั้นก็ ช่าง เหลือเกินประมาณว่ามันหนักหนาสาหัส นะครับ ที่จะทำได้ เพราะฉะนั้น จิตใจของเขาเนี่ย ก็จะ คิดไปต่างๆนานานะครับ ว่าทำไมต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเกิดเขาลืมหลักนะครับ บางครั้งก็อาจจะทำให้ลืมหลักไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาดูข้อคิดดีๆที่นบีฝากไว้กับเหตุการณ์ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไป ทุกๆสาขาอาชีพกันเลยทีเดียว นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ว่า วะลัมจงทราบเถิดว่า อันนันนัสอันนะฟิศซับริ อะลามาตักเราะฮุค็อยรันกะซีรอแท้จริงการอดทนกับสิ่งที่ท่านไม่ชอบนะครับ งานเนี่ยที่ถูกส่งให้มาทำ ถูกเลือกให้มาทำเนี่ยมันไม่ชอบมันผิดกับอารมณ์โดยเฉพาะยิ่งบางคนเนี่ยสายวิชาการนะเรียนมาเชิงนักวิชาการแต่มาเจอ มาพองานที่ถูกส่งมาให้เป็นงานที่จะต้องอยู่กับคน ต้องอดทนกับคนต้องพัฒนาคนต้องเปลี่ยนแปลงคนซึ่งมันไม่ตรงกับสายที่เรียนเลยเรามันเรียนสายวิชาการเป็นอุลามะมาเจองานนี้ อาจจะไม่พอใจ เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺท่านนบีจึงบอกว่าอินนะ วะอันนะฟิซับริอะลามาตักเราะฮู การที่ท่านอดทนในสิ่งที่ท่านไม่พอใจที่ท่านไม่ชอบเนี่ยคอยรอนกะซีรอนมันจะเป็นผลดีกับท่านอย่างมากมาย นะครับรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของบุคคลทุกคนนั่นแหละครับเวลาพบกับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ชอบ นะครับมันคือบทกำหนดจากอัลลอฮ์ที่ให้มากับเราแล้วเนี่ยเราจะต้องทำไงครับแก้ไขมันได้โดยการอดทน นะประการที่หนึ่งต้องตั้งหลักคิดก่อนว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ อัลลอฮ์ส่งมาทดสอบเรา แล้วถ้าเราอดทนและผ่านไปได้เราจะพบกับรางวัลอันยิ่งใหญ่ รางวัลนี้คืออะไรก็คือรางวัลที่ ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาใช้ในดุนยาเป็นประโยชน์ให้กับเราในดุนยาอีกส่วนมากนั้นเนี่ย เราจะได้ใช้มันได้ใช้ประโยชน์กับมันในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันจะต้องคิดกลับไปกลับมาระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าโลกนี้กับโลกหน้าระหว่างดุนยากับสวรรค์ดุนยากับนรก แล้วมันจึงจะผ่าทางตันไปได้ เพราะฉะนั้นนบีจึงบอกอีก ท่อนหนึ่งวะลัมอันนันนัสรอมาอัสซับร นะ เราอาจจะลำบากการที่จะได้ชัยชนะมาเนี่ยกับงานหรือโจทย์ที่ถูกมอบให้เนี่ยเราต้องมีการอดทนนะครับเราต้องอดทนจึงจะ ได้รับชัยชนะในโจทย์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มา วะอินนัลฟัรญะมะอัลกุรบิทุกๆทางตันนั้นมีทางออกนะครับ จำไว้ว่า เมื่อมีทางตันเมื่อมีปัญหาตั้งสติให้ดี ขอดุอาให้ดีอดทนให้ดีใช้สติแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีทางออกของมันมา แล้วก็วะอินนะมาอันอุสริยุสรอแท้ๆจริงทุกๆความลำบากเนี่ยมันจะมีความลำบากสบาย หมายความว่าเมื่อพี่น้องพบกับความลำบากนะครับณตรงนั้นเนี่ย นะครับ หลังจากนั้นมันจะพบกับความสะดวกสบายง่ายได้ ก็ขอให้พี่น้องได้พยายามที่จะ ยึดมั่นนะครับแล้วก็อดทนในการทำงานตรงนั้นให้ชัดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็สรุปง่ายๆว่าทุกคนมีโจทย์ที่เราไม่ค่อยชอบทางนั้นนั่นแหละประการที่หนึ่งนะครับประการที่สองเราต้องตั้งสติว่าโจทย์นี้คือโอกาสที่จะทำให้เราได้เข้า พบกับความสันติสุขอย่างยิ่งใหญ่ยาวนานในโลกหน้าอาคิเราะห์ นะครับ การที่จะเอาชนะโจทย์นี้ได้ก็คือการอดทนนะการมีสติ แล้วยังจำไว้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราอดทนมันจะมีทางออกให้กับเรา ครับ มีหลักคิดดีๆเอาไว้ในใจนะครับเจอปัญหาอะไรตั้งสติและกลับมาดู หะดีษของท่านรอซูล <coughs> แล้วเราจะประสบความสำเร็จเราจะพบกับทางออกนะครับสำหรับวันนี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์